ทุกคนนี่เราแค่เอาน้ำใส่นะเนี่ยมันเข้ามาแล้วค่ะ นี่นะเดี๋ยวเราจะใส่ไปเลยค่ะ นี่วางไว้เลย นี่ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะขวดนี้ สวัสดีค่ะพบกับช่องสาวหนองคายนะคะแล้วก็เปียวเนาะวันนี้เปียวจะพามาดักปลาซิวนะคะนี่เลยนะอุปกรณ์ก็มีขวดน้ำนะคะขวดน้ำที่เราเหลือใช้นะคะเราก็จะมาทำเป็นอุปกรณ์ในการดักของวันนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะนี่เหยื่อของเรานะคะเป็นอาหารลูกไก่เล็กนะคะเราจะเอาใส่ไม่เยอะนะคะพอประมาณเนาะ อีกนิดนึงค่ะ นี่ แค่นี้พอนะ อีกอันนึงนะคะเดี๋ยวกรอกให้ดูนะ กรอกใส่เป็นรูแบบนี้เลยค่ะ นี่พอแล้วค่ะทุกคน อันนี้ที่เรากรอกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูการดักกันเลยค่ะ อันนี้นะคะอันแรกเนาะที่เราจะดักค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำใส่ในขวดนะคะ ใส่แค่พอประมาณนะคะไม่ต้องเยอะเนาะ เดี๋ยวใส่ไปอีก เพื่อที่เวลาปลาซิวเข้าเนี่ยมันจะได้ไม่ตายนะคะปลาซิวอะ ใส่ไปอีกหน่อยนะ โอ้ยโอ้ยเข้าแล้วค่ะ โอ้ยทุกคนนี่เราแค่เอาน้ำใส่นะเนี่ยมันเข้ามาแล้วค่ะ นี่นะเดี๋ยวเราจะใส่ไปเลยค่ะ นี่วางไว้เลย แล้วเราเชือกอันนี้เนี่ยเราจะรัดไว้อย่างนี้ค่ะ รัดกับไม้ไว้นะเวลาที่เรามากู้เนี่ยจะได้ง่ายเนาะ นี่ เริ่มเข้าแล้วค่ะ นี่นะคะขวดแรกเนาะอุ้ยปลาซิวมาแล้วค่ะนู่นนู่น อู้ อู้ เดี๋ยวเราไปดักต่อกันเลยค่ะ นี่อันที่สองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เอาน้ำใส่ไปในขวดนะ ใส่อีก โอเค นี่แล้วเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวปลาซิวมันมาเอง เชือกรัดไว้เหมือนเดิมนะคะรัดไว้อย่างนี้ก็ได้กับกิ่งบัวกิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะอันที่สอง ขวดที่สามนะคะ ก็นี่ ให้แม็กดักนะ นี่เลยค่ะ ขวดที่สามทำเหมือนกันเลยค่ะเนี่ย เอาน้ำใส่ไปในขวด เพื่อที่เวลาปลาซิวเข้าเนี่ยปลาซิวมันจะได้ไม่ตายเนาะมันก็ยังจะมีน้ำอยู่อะค่ะ นี่ แล้วก็รัดเชือกไว้เหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขวดที่สี่นะ นี่ อุ้ย ลมเย็นดีอ่ะทุกคน นี่แม็กกำลังดูอยู่นะคะ ว่าจะดักตรงไหนได้มั่งนะ นี่ อันนี้ขวดที่สี่นะทุกคน นี่ แหวกหญ้าแหวกอะไรมันหน่อยเนาะ เวลามันเข้าเนี่ยจะได้ง่ายนะคะ นี่เนาะขวดที่สี่ นั่น เดี๋ยวเราขอตัวไป ดักให้เสร็จก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยเราเอาขวดเนี่ยเอามา10 ขวดนะ นี่ เดี๋ยวเราขอดักให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูอีกทีตอนเรากู้เลยค่ะ ส่วนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศเนาะนี่ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ ทุกคนแล้วคือ มันลมเย็นมากนี่แล้วก็มีบัวเนาะ ส่วนตรงนั้นก็เป็นภูเขาค่ะ บรรยากาศดีสุดๆเลยลมเย็นสบายค่ะ มาค่ะทุกคนก็ครบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปกู้กันเลยนะคะ ไปค่ะ อันนี้ที่เราดักไว้นะคะ นี่แล้วเราก็จะเทใส่ตรงสวิงนะคะ โอ้ยทุกคน หรือว่าเราเอาไว้นานเกินเนี่ย มันมีตายไปด้วยก็มีนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราแกะเชือกก่อนนะคะ นี่เสร็จแล้วนะแล้วก็เปิดฝาค่ะ เวลาเราเปิดเราเอียงมาอย่างนี้หน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้เดี๋ยวปลามันจะออกหมดนะคะ นี่เราเอียงอย่างนี้นะ แล้วก็เปิดฝาเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะนี่ แล้วเราก็เทลงอย่างนี้เลยค่ะ นี่โอ้ ขวดแรกก็ได้เยอะแล้วค่ะ อันนี้ขวดที่สองนะคะโอ้ขวดนี้ก็ได้เยอะนะไม่ตายเลยค่ะขวดนี้ นี่ค่ะ โอ้ โห ได้เยอะค่ะ พอเราเทเสร็จนะ เดี๋ยวเราล้างหน่อยนะคะ เพราะว่าเศษอาหารเนาะ นี่ทำอย่างนี้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะล้างขวดหน่อยนะคะ ล้างขวดให้สะอาดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ ขวดที่3นะคะ อู้ ขวดนี้แบบเยอะมากค่ะทุกคน นี่ นี่ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ขวดนี้ เดี๋ยวเราจะเทกันเลยนะคะ มาค่ะ นี่นะ โอ้โห คนเยอะมาก ที่เรากู้มา3ขวดแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเปียวขอตัวเนี่ยไปกู้ให้มันครบก่อนนะคะ แล้วถ้าขวดไหนเนี่ยมันได้เยอะอีกเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ มานี่นะคะทุกคน อันนี้ก็อันสุดท้ายนะคะ นี่ เดี๋ยวกู้ให้ดูเลยนะ อย่าเชื่อค่ะ นี่ แต่อันเนี้ยไม่เท่าไหร่นะคะ เนี่ย นี่ แต่ขวดเนี้ยมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอได้ตัวนะ นี่ เดี๋ยวเราเทเลยค่ะ นี่นะ โอ้แต่ว่าตัวใหญ่นะคะ ทุกคนไม่เข้าเยอะแต่มีแต่ตัวใหญ่ๆนะ นี่ ทุกคน ปลาซิวที่ว่าเราดักด้วยขวดน้ำวันนี้นะคะ นี่10ขวดได้เยอะมากประมาณกิโลครึ่งได้เลยค่ะ เนี่ย ค่ะสำหรับวันนี้เปียวก็พามาดักปลาซิวนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปียวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้เปียวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย